อาบสองสามรอบแล้ววันเนี้ย
จริงเปล่าแต่
อาบสองสามรอบแล้ว
จริง
ทำไมไม่ล่อเลย
ไม่รู้ว่าแม่กับป้าจะมาเหรอ
แต่ว่าฟอกแค่หน้า
ไม่เห็นแต่งตัวหล่อเลยอะ
ไปไป
ฟอกแค่หน้าไข่
ไปว่าไง แม่มาแล้วเอาเอาเอาเงินไว้เท่าไหร่ดี
ห้าบาทก็พอละ
เอาเอาเท่าไหร่ดี
ห้าพัน
ห้าพัน
เอาไว้ทำอะไร
เอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยพอ
เอาไว้ทำอะไร
กินวันละห้าสิบบาทก็พอแล้ว
โอ้โห
ก็แม่
อยู่ไหมคิดว่าอยู่
กินอะไรเยอะนะ
อยู่กี่วันแม่สิบวันมาทีนึง
ไหมฮะลูก
อ่
เออ
สิบ
า
เออ
วันมาทีนึงห้าร้อยพอ
อ่า
ไปซักเสื้อผ้าแล้วไปกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป
อืมอืมเอาเอา
เมื่อวาน
มาขอภาพกอดกอดแม่กอด
นี่นี่ต้องเรียกข้าม
ใครจะ
กอดป้าหน่อยลูก
ข้ามข้ามเรียกป้ายาย่าด้วย
จะเอากลับบ้านก็เอาได้ใช่ปะ
เรียกแม่เรียกคุณแม่
เอา
พ่อเอ้ยกอดแม่กอดป้าหน่อยลูก
กอดแม่ก่อน
เอาวาง
ป้าก่อนไงเมื่อเช้าให้บอกยังไง
ดีใจก่อนลูก
ก่อนยังไง เออ
ทำท่าไง
วางดิวาง เออ ให้ทำยังไงเมื่อเช้าป้าบอกยังไง
ทำไงทำไง
ทำไง
ถ้าถ้าเห็นหน้าให้ทำยังไง
ทำไงลูกทำไงทำไง
เออ
อืม
แม่
เราชอบกอด
แม
ก็ชอบก็
่
แล้วก็พี่พี่สายคนก็ชอบกอด
เออเออเออ
พี่ชายก็ชอบนั่นก็ชอบกอด
พี่ชายคนโต
ไอ้เหี้ยเหี้ยรอบรอบ
เดี๋ยวไว้พี่ชายมาปีใหม่เดี๋ยวพามาหาน้อง
ดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ก่อนนะ
ฟังแม่ก่อนลูก ฟังแม่ก่อน
ฟังแม่ก่อนฟังแม่อ่ะ
อย่าดื้อกับพี่ตั้มอย่าดื้อกับ
อย่าดื้อนะลูกรู้ป่ะ
ปีใหม่ก็ปีใหม่
ทุกคนอย่าอ่า
นี่ป้าแมวอยู่นี่
ไหวหา
อ๋อผิดป้าผิดป้า
แน่
ป้าแมวพี่หลาน
เมื่อกี้ป้ายาย่า
เออกอดทุกคนลูกคิดถึงนะ
อ่าพี่หลาน ตอนที่กลับ
ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงเปล่า
ตอนที่กลับมาจากไอ้อะไรนะคะ
ปีใหม่ก็ปีใหม่
ที่ที่ค่ายทหารน่ะก็ไปอยู่กับป้าเขาสองคน
แต่ว่าต้องสองอาทิตย์มาทิ้งนะ
อ่า
หนูก็ต้องขับรถไปหาทุก
อ่ะเมื่อกี้บอกพี่ปาได้สองอาทิตย์แล้ว
สิบวันสิบวัน
วัน ก็เขาป้าเขาบอกไม่ไหวเดินทั้งคืน
หนูไม่มีอะไรมากหรอก หนูจะพักผ่อนหนูง่วงแล้ว
แต่ดีเขาไม่ทำร้ายใคร อาจจะพูดมาก
กินข้าวยัง
หน้าเหมือนกันหมดเลยบล็อกเบียร์กันหมดเลยนะ
อะไรเงี้ย
พูดทั้งวัน
แม้ถ้าหนูพูดดีๆแม่จะเอาหนู
พูดทั้งวัน
ที่ที่เอามาเรียกคือพูด
กลับเลยใช่ไหมล่ะ
ให้
เออตอนหนู
ทั้งวัน
หนูรักษาตัวก่อนบ้านนี่แหละอ่ะคุยอยู่ไหนคุยอยู่ไหน
รักษาตัวก่อนให้มันดีกว่านี้ก่อนนะ อยู่กับพี่ตั้มแหละเดี๋ยวก็หายแล้ว
อะไรเอ็ดกับที่เขา
พูดยังไงดีวะ
อ่ะอ่ะ
คุย
เข้า
ล็อกล็อก
ไงอะ
ห้องไป
ล็อกล็อก
เราเดินมาแล้ววันร้อยกว่ารอบ
เอาคุยมาให้เอาไบด้วย
เอาเอาคุยดิ เอาเอาคุยดิหน้าแม่คุยยังไง
คุย คุยไม่รู้เรื่อง
เอาแล้ว
อืม
คุยดิ
อ่ะคุย
คุยดิ
คุยบอกไว้ว่าไง
อ่ะคุยกับแม่
บอกว่าไงคะ
ลืมไอ้นี่เปล่ามีมีฟงมีแฟบอะไรอย่างเงี้ยซื้อแฟบที่เราซื้อ
ได้ได้เดี๋ยว
ได้
แฟบให้หน่อย
ซื้อให้
เดี๋ยวซื้อไว้ให้
แฟบกระเป๋าพนุ่ม
จะซื้อไปให้ลูก
ห่วงแป๊บ
อืมแบบแบบแบบ
แป๊บ นี่นี่ครีมกันแดด
ดูดีตั้งเยอะแล้ว
นี่จะมาซักเสื้อสองตัว
อืม
อืมอืมอืม
เออมาซักเสื้อ
อืมเสื้อหมอไง
อืมอ๋อมาซักเสื้อ
ไบร์ทเวลาซักผ้าทำไมไม่ใช้มือลูก
เวลาซักอ่ะ
ใช้มือ
กระป๋องมันก็แตกหมดอะสิทำงั้นอะ
ก็ขยี้ขยี้ไง ก็
แต่วันนั้นใช้เท้าอ่ะนี่
ไม่มีตังค์
อืม
มาแค่สิบเอ็ดวันนะ
ไม่มีตังค์ซักเครื่อง
ดีดีดีเยอะเลยค่ะ
มีมีความสุขไง
ซักเครื่องเขาไม่ให้ซัก
ดี
ใช่
ว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะ
เขาต้องให้หนูออกกำลัง
ดีเยอะเลยค่ะ
เขายังพูดรู้เรื่องกว่าเดิมน่ะ
กายตัวเอง ไว้